โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ทางเข้าของสนามแล้วนะครับ ด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วของที่ระลึก เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อตั๋วกันก่อนดีกว่า
ทีมงานสตาฟโค้ช ของสโม
ตั๋วไม่แพงนะครับใบละ60 บาท นะครับ ข้างหน้าก็จะมีของที่ระลึกนะครับ ก็จะเป็นเสื้อทีมมีอยู่3สีด้วยกัน ก็เดี๋ยวเรามาช้อปปิ้งกันสักหนึ่งตัวดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราเล่นเกมกันว่า จากเสื้อ3สีนะมีสีขาวน้ำเงินแล้วก็ส้ม เราจะซื้อสีอะไร แล้วเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านได้ทายนะใครทายถูกกดไลค์กดแชร์แล้วเปิดสาธารณะเราจะแจกเสื้อที่เราซื้อมา เราซื้อตั๋วและซื้อของที่ระลึกเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราเข้าไปในสนามกันดีกว่าครับ
ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูหมายเลข63กิตติศักดิ์ชูคุ้ม หมายเลข5ธรรมรักษ์แว่นมณี หมายเลข6 ก็เป็น
ตอนนี้ทั้งสองทีมก็กำลังวอร์มอยู่ครับแฟนๆก็กำลังทยอยซื้อตั๋วกันเข้าสู่สนามนะครับบรรยากาศน่าจะคึกคักเลยวันนี้
กัปตันทีม หมายเลข 30 อเนกสุกระแส ณัฐพล
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันดีกว่าครับ
จันรักษาประตูสำรองนะครับผู้สอนได้แก่วิมลจันทร์คำ
ทั้งสองทีมก็วอร์มเสร็จแล้วกำลังจะเข้าไปสู่ห้องแต่งตัวนะครับเกมก็กำลังจะเริ่มในอีก15 นาที
ตอนนี้เราโฟกัสมาที่สนาม CK Stadium แห่งนี้นะครับท่านผู้ชมที่อยู่ด้านนอกนะครับรีบจองตั๋วรีบซื้อ ยินดีต้อนรับนะครับทาง ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองสโมสร สโมสร
ครับตอนนี้ปลวกแดงเจ้าถิ่นก็ได้ประตูขึ้นนำไปแล้วนะครับโดยเจ้าแม็กอนุสรณ์ศรีชาหลวงมงจากลูกแต่มุมเข้าไปครับ โอ้โห บ้านค่ายได้ฟรีคิกในระยะหวังผล หมดครึ่งเวลาแรกไปนะครับก็เจ้าบ้านปลวกแดงขึ้นนำบ้านค่ายไป1-0เรามาคุยกับแฟนบอลบ้านค่ายกันดีกว่าเป็นไงบ้างครับ
ต้องบอกว่ากรรมการนะครับ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับของนัดเนี่ยครับพาให้ทั้งสองทีมเล่นยากเลยครับ สนามด้วยครับ สนามเปียกน้ำขังครับ
ครึ่งหลังน่าจะออกมายังไงครับ
บอลก็ตาม
ตามเกม
เกมอยู่แล้วครับ
อ๋อก็
มีหนักในเกมอยู่ที่ว่ากรรมการจะเอาอยู่หรือเปล่านะ
เราสกอร์ครึ่งหลังครับ
บ้านค่ายยิงไม่ต่ำกว่า3 เมตรหวานเจี๊ยบสิครับ
ตอนนี้เราอยู่กับแฟนบอลตัวจิ๋วของปลวกแดงยูไนเต็ดนะครับสนุกไหมครึ่งแรก
สนุกครับ
ชอบนักบอลคนไหนครับ
พี่แทนครับ
ครึ่งหลังคิดว่าสกอร์เป็นไง
ไม่ต่ำกว่า2 ลูกครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
เล่นฟุตบอลด้วยหรือเปล่าครับ
เล่นครับ
อนาคตอยากเป็นนักฟุตบอลไหม
เป็น
อยากเล่นทีมอะไรครับ
ท่าเรือครับ
ตั้งใจซ้อมแล้วขอให้ประสบความสำเร็จนะได้เล่นบอลอาชีพเป็นไงบ้างครับครึ่งแรกเรานำอยู่ 1-0
ถือว่าโอเคนะครับการวางหมากของโค้ชลิงเกมรุกมัน fighter อยู่แล้ว แต่ก็มาสะดุดในเรื่องของกรรมการนิดนึงบางจังหวะก็ดูแล้วค้านสายตานิดนึงนะครับความรู้สึกของแฟนบอลทุกคนก็ชื่นชมในเกมการเล่นของทีมปลวกแดงในครึ่งแรกนะครับ
เราสกอร์หน่อยครับพี่
คิดว่าปลวกแดงน่าจะบวกขึ้นมาอีกประมาณ 2 ประตูครับ
Talk about first half.
We make a good game, but the referee crazy, yeah. I don't understand what he.
Score prediction for the second half.
We make 1 or 2 goals more.
How do you feel with Thai football?
It's okay. With my friends, I like come to Pluakdaeng for the stadium and visit the game with my friends from Ultra Pluakdaeng.
Okay, enjoy the game.
Thank you, ขอบคุณครับ Talon Ballthai.
ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะครับทดเวลาในการแข่งขัน 5 นาที ปลวกแดง เจ้าบ้านก็พยายามที่จะ บุกกดดันทำประตูให้ได้นะครับ ศิลพล โอเคครับแล้วตอนนี้เราอยู่กับโค้ชลิงวิมลจันทร์คำเป็นไงบ้างครับพี่กับรูปเกมวันนี้
โอ้โห มัน แต้มมันหายไป2แต้มเฉย นะซึ่งมันเหนือกว่าคู่ต่อสู้ทุกอย่างทุกประการ แต่สิ่งที่ไม่เหนือคือเชิ้ตดำเนี่ยไม่เหนือนะมันเบื่อตรงนี้ไงมันเสียดายครับลูกทีมโอเคแล้วโอเคครับวันนี้ก็ถือว่าโอ้ยแฟนบอลเข้ามาค่อนข้างที่จะให้กำลังใจเยอะมาก แล้วก็ดูบอลสนุกนะก็ทุกคนเสียดายขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาช่วยร่วมเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราล้นหลามเลยวันนี้ถือว่าบรรยากาศดีมาก
ครับผม
ขอบคุณแฟนบอลขอบคุณน้องๆที่วันนี้ทุ่มเท ก็ถือว่าเป็นวันที่สนุกเกมหนึ่งครับผม
ก็น่าเสียดายนะครับสำหรับ3แต้มวันนี้
ใช่ใช่
ก็ไม่เป็นไรครับเป็นกำลังใจต่อไปนะครับ
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณ
นะ ครับผมขอบคุณพี่ลิงมากๆครับ
ครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับระยองดาร์บี้แมตช์วันนี้โอ้โหดูเด็ดเผ็ดมัน สมกับเป็นดาร์บี้แมตช์จริงๆก็จบไปด้วยสกอร์1-1นะครับโดยที่ปลวกแดงได้ประตูขึ้นนำไปก่อนในครึ่งเวลาแรกแล้วก็บ้านค่ายมาไล่ตีเสมอในครึ่งเวลาหลังก็วันนี้เราได้ ช้อปปิ้งเสื้อแข่งของ สโมสรปลวกแดงมีทั้งหมด3สีเราซื้อมา1สีให้แฟนๆได้ทายว่าเราซื้อเสื้อสีอะไรมาพร้อมกดไลค์กดแชร์เปิดสาธารณะนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะครับว่าใครจะได้เสื้อตัวนั้นไปสำหรับEP นี้ต้องขอบคุณนะครับทีมงานของปลวกแดงเป็นอย่างสูงที่อำนวยความสะดวกและอนุเคราะห์ให้เราได้เข้ามาถ่ายทำนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันเท่านี้ก่อนนะครับ EP ต่อไปเราจะไปไหนแล้วเจอกันฝั่งเกมยังไม่เริ่มตอนนี้ก็ หิวนะครับ รอบๆสนามก็จะมีตลาดนัดนะครับ ตรงห้าง CK Plaza นะครับ ก็ถ้าหิวก็มาเดินช้อปปิ้งกันได้นะครับ มีของกินเยอะมากเลยโอ้เหมาะกับการมาดูบอลใครใครเดินห้างแอร์เย็นแล้วก็มีห้าง CK Plaza อยู่เนาะใครอยากกินแบบว่า outdoor มีโซนตลาดนัดของถูกอร่อยเยอะมากนะครับ ใครมาดูบอลก็เรียนเชิญนะครับที่นี่